3 เดือนสุดท้ายของปี 68 นะคะ จะเป็นช่วงที่มีดาวกำลังแรงนะเรียกว่ามหาอุดนะคะไปอยู่ในภพเรือนที่เรียกว่าภพวินาศดังนั้นความหมายของภพเรือนจะบ่งบอกแนวโน้มอะไรกับชาวสิงห์บ้างนะในเชิงโชควาสนาชะตาชีวิตไปอัปเดตกันได้หากสนใจเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวตามหลักการโหราศาสตร์มาเล่าสู่กันฟังฝากกดติดตามไว้นะคะสำหรับชาวสิงห์นะคะจะมีดาวพฤหัสนะคะก็คือเลข5นะไปอยู่ในภพเรือนวินาศโดยในช่วง3เดือนสุดท้ายนะคะถือว่าจะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสเนี่ยมีกำลังแรงขึ้นมานะก็คือเขาเรียกว่ามหาอุดนะก็คือกำลังขยายของดวงดาวว่ามันเยอะมันมากมันสูงส่งนะคะไปอยู่ในภพเรือนเบื้องหลังของตัวตนนะเรียกว่าภพวินาศนะคะซึ่งเป็นความหมายเรื่องราว ความเป็นส่วนตัวนะคะเรื่องราวที่เป็นความซ่อนเร้นหรืออะไรที่ไม่ค่อยเปิดเผยก็ได้นะในความหมายเชิงบวกของเขานะคะก็คือ เป็นพลังที่สูงของดวงดาวนะที่ทำให้ชาวสิงห์นะคะมีโชคดีจากเรื่องที่คาดไม่ถึงนะบางทีมันเป็นเรื่องความสำเร็จของเราที่เกิดขึ้นแบบเงียบๆนะคะบางท่านเนี่ยมีโชคจากเรื่องงานประเภทเบื้องหลังนะอะไรที่ทำอยู่ในเชิงแก้ไขปัญหานะคะเป็นคนเบื้องหลังของความสำเร็จของคนอื่นนะหรือแม้แต่สิ่งที่คนอื่นเขามองไม่เห็นนะเราก็ไปหยิบจับเอามาทำเป็นการหารายได้หาผลประโยชน์นะคะเป็นโชคแบบลึกลับได้นะเช่นเรื่องราวสินทรัพย์นะคะที่เราได้มาโดยไม่คาดคิดนะบางทีเป็นเรื่องมรดกเรื่องสินทรัพย์ของเก่าของเดิมหรือแม้แต่ผลงานในอดีตช่วงนี้เป็นได้ที่อยู่ๆมันจะก่อเกิดความเป็นประโยชน์เอากลับมาต่อยอดต่างๆได้นะคะเป็นเงินที่ได้จากทางไกลนะหรือแม้แต่เรื่องราวการเดินทางไกลต่างชาติต่างภาษาหรือทำงานในเชิง ออนไลน์นะคะติดต่อเชิงลับนะหรือเรื่องโปรเจกต์โครงการที่กำลังซุ่มทำอยู่นะคะนอกจากนี้มันก็หมายถึงภารกิจโครงการการลงทุนในสิ่งที่คนอื่นไม่รู้นะซึ่งเราอาจจะก่อเกิดรับผลเงินทองนะคะในแบบที่เป็นส่วนตัวนะคะคนอื่นมองไม่ออกนะหรือภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือรวยเงียบๆนะจากกิจกรรมเหล่านี้นะคะนอกจากนี้ความสามารถพิเศษจากเรื่องดาวพฤหัสก็คือเรื่องราวของความหมายปุตตะนะก็คือมีเกณฑ์ได้โชคนะคะโชคดีโชคเฮงแล้วไปอยู่ในภพเรือนที่มันไม่คาดคิดนะดังนั้นก็มีเกณฑ์ได้โชคหรือเงินที่เกิดมาแบบฉับพลันนะคะรวมถึงความสามารถเชิงสร้างสรรค์ที่เคยทำมาในอดีตนะจะกลับมาสร้างรายได้ให้กับชาวสิงห์นะคะโชคดีบางอย่างเกิดขึ้นจากเรื่องการประมูลแย่งชิงแข่งขันหรืออยู่ดีๆก็มีโชคเฮงนะในเชิงการเอาตัวรอดนะอยู่ในสังคมแดงเดือดหรือการงานแข่งขันสูงแต่กลับมีช่องทางหากินหรือว่ามองเห็นโอกาสบางอย่างทำให้ชาวสิงห์ก็ก่อเกิดรายได้รายรับในแบบที่โดดเด่นได้นะคะเป็นภพเรือนที่บ่งบอกว่าเวลามีโชคดีนะคะหรือว่ามีโอกาสอย่าไปอวดอ้างไปเล่าไปออกตัวแรงนะอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสเหล่านั้นไปนะคะเรียกว่า นึกถึงตัวเองเป็นหลักหากเจอช่องทางดีๆหรือว่าเคล็ดลับทางออกหรือเรื่องราวต่างๆที่เป็นเรื่องเฉพาะตัวนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าเก็บเป็นความลับไว้ก็ถือเป็นข้อดีสำหรับชาวสิงห์นะคะ สำหรับในข้อที่2นะคะก็จะเป็นจุดผันผวนทางการงานที่ถือว่ามันไม่นิ่งนะและเราต้องเข้าสู่จุดที่เราต้องเกี่ยวข้องเชิงเทคโนโลยีมากขึ้นเนื่องจากดาวมฤตยูที่อยู่ในภพเรือนกัมมะนะคะ การงานของชาวสิงห์ถือว่าในช่วง3เดือนสุดท้ายนี้นะเป็นช่วงที่มันพลิกผันได้ง่ายนะคะเช่นหลายสิ่งที่เรามองไว้เชิงการงานมันก็อาจจะมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนะคะเปลี่ยนสายงานเปลี่ยนอาชีพนะเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันซึ่งมันเกิดขึ้นได้อยู่บ่อยๆเนื่องจากความที่ดาวมฤตยูไปอยู่ในเรื่องงานนะคะทำให้ผันผวนแก้ปัญหาบ่อยปรับตัวเยอะบางทีเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศนะคะเรื่องในประเทศในโลกนะที่มากระทบเราโดยที่เราก็ทำอะไรมากไม่ได้นอกจากปรับตัวเปลี่ยนแปลงกันไปนะคะก่อเกิดความสำเร็จเชิงการงานนะคะด้วยนวัตกรรมความสมัยใหม่โชควาสนาทางการงานนะคะมาจากการเป็นผู้บุกเบิกหรือผู้นำด้านนวัตกรรมเรียนรู้เทคโนโลยีนะคะหรือว่าทำงานแปลกใหม่ไม่เหมือนใครถ้าทำงานแบบเดิมๆนะคะไม่เรียนรู้สิ่งใหม่จะรู้สึกเบื่อและไปต่อยากนะเนื่องจากดาวไปกระตุ้นในเชิงเรื่องของเทคโนโลยีความสมัยใหม่อะไรที่เป็นเชิงต้องเรียนรู้เปิดใจเนี่ยทำให้ชาวสิงห์เนี่ยค้นพบเรื่องราวของตัวช่วยเชิงการงานบางทีก็มีรายได้รายรับเสริมพิเศษมาจากเรื่องนวัตกรรมเทคโนโลยีนะคะอย่างไรก็ตามนะคะในส่วนหนึ่งต้องระวังเพราะว่าความหมายดาวพฤหัสในภพวินาศมันก็คือเรื่องสิ่งที่คาดไม่ถึงบางทีเป็นเชิงการเสียหายจากเรื่องข้อมูลข่าวสารนะคะดังนั้นเรื่อง password เรื่องสิ่งที่เป็นการป้องกันความปลอดภัยเชิงออนไลน์นะคะชาวสิงห์ต้องระวังเป็นพิเศษนะเรื่องราวความผิดพลาดเชิงเทคโนโลยีหรือเรื่องของการเก็บรักษาข้อมูลสำคัญความลับทางการงานอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเป็นอุปสรรคและความท้าทายนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความสัมพันธ์และการแบกภาระนะคะเนื่องจากดาวคู่มิตรใหญ่ของชาวสิงห์ก็คือเสาร์และราหูไปอยู่รวมกันในภพปัตตนิเล็งลัคนานะคะถือว่าจุดนี้ก็เป็นความหมายทั้งเรื่อง คู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญานะคะเป็นจุดที่ชีวิตมีเหตุต้องอดทนนะไม่ว่าจะเป็นการคบหากับใครก็ตามนะคะมักจะมาพร้อมกับความกดดันภาระที่หนักหน่วงนั่งด้วยดาวที่ไปอยู่ในภพเรือนของฝั่งตรงข้ามก็คือคนที่เราไปมีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะก็มักจะเจอคน เรื่องมากนะคะแรกๆก็คบหากันดีหลังๆก็มักจะมีปัญหานะหรือว่าเชิงการงานการค้าก็เจอคนเคี้ยวๆนะหรือแปลกๆได้นะเจอคนเหลี่ยมเยอะหรือว่าการงานหลายสิ่งเนี่ยต้องคุยกันหลายครั้งหลายทีเนื่องจากมักเจอคนจุกจิกเรื่องมากนะคะเป็นช่วงที่ต้องปกป้องตัวเองนะคะในการคบหาความสัมพันธ์นะคะหากคู่ครองหรือเราคบหาใครอยู่แล้วเขานำพาเรื่องความจริงจังความเครียดภาระหนี้สินเข้ามาในชีวิตนะถือว่าเราต้อง ดูแลตัวเองนะคะเพราะบางทีเราก็เดือดร้อนด้วยเรื่องปัญหาของการคบหาด้วยดังนั้นชาวสิงห์ถือว่าใช้วิจารณญาณในการคบหาสร้างความสัมพันธ์นะคะนอกจากนี้เป็นปัญหาซ่อนเร้นที่เกิดขึ้นได้จากอิทธิพลของดาวราหูนะก็คือสิ่งที่ไม่ค่อยชัดเจนนะคะเรื่องคลุมเครือเรื่องซ่อนเร้นหรือแม้แต่การคบหาในเชิงต่างชาติต่างภาษาที่ต้องปรับตัวเยอะเนื่องจากพื้นเพจุดกำเนิดไอเดียทัศนคติมีความแตกต่างกันมากทำให้ต้องปรับตัวเยอะนะคะผ่านการทดสอบหลายครั้งนะหรือแม้แต่การคบหาของชาวสิงห์ต้องระวังการถูกหลอกนะคะหรือว่ามีความหลงไหลเกินจริงนะเนื่องจากเป็นความรู้สึกเป็นเชิงอารมณ์นะดังนั้นก็ต้องใช้หลักเหตุผลในเชิงการคบหาอะไรที่ทำให้เราเดือดร้อนสิ้นเปลืองนะคะก็ดูให้ดีด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะความหมายของดาวพฤหัสของชาวสิงห์ก็เป็นเรื่องราวการศึกษาหาความรู้ด้วยนะก็เน้นไปที่เรื่องของสมัยใหม่นะคะนวัตกรรมเรื่องอะไรที่เป็นสิ่งที่เราไม่เคยเรียนรู้มาก่อนถือว่าจะส่งผลดีเพราะจะทำให้เราเนี่ยได้ประโยชน์จากองค์ความรู้นั้นเป็นอย่างมากนะคะบางท่านก่อเกิดการเรียนรู้ในรูปแบบแปลกๆก็คือการลงมือทำนะคะได้ทดลองสิ่งใหม่หรือว่าการเรียนรู้แบบท่องจำการเรียนทฤษฎีมากๆรู้สึกจำไม่ค่อยดีนะเนื่องจากไปอยู่ในภพเรือนวินาศดังนั้นอาจเรียนรู้สิ่งที่ชอบนะคะหรือว่าลงมือทำจะได้ผลดีกว่าเรื่องของการท่องจำในช่วงนี้นะคะและข้อแนะนำสุดท้ายนะคะเป็นภพเรือนวินาศนะซึ่งหมายถึงเรื่องสุขภาพได้นะคะชาวสิงห์ต้องดูแลตัวเองให้มากนะบางครั้งเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราจะมีความรู้สึกนึกคิดที่เป็นส่วนตัวอยากปลีกตัวออกจากสังคมนะคะหรือเกิดความย้ำคิดย้ำทำได้ง่ายนะช่วงนี้ก็ถือว่าหาจุดยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะไปศึกษาเรื่องอะไรที่มันลึกซึ้งที่เราสนใจเอาเวลาไปใช้กับเรื่องราวสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะจะทำให้เรื่องราวชีวิตของชาวสิงห์มีความสมดุลมากขึ้นนะคะสำหรับชาวสิงห์การงานและความรักจากเป็นจุดที่มีความผันผวนจากดวงดาวนะคะเป็นจุดที่เราควรจะมีการพลิกแพลงดัดแปลงให้เร็วให้ไวนะคะและพยายามยืนด้วยลำแข้งของตัวเองเป็นผู้บุกเบิกและเตรียมพร้อมที่จะรับโชคลาภหรือความสำเร็จแบบไม่คาดคิดนะคะ และจะดีมากดีน้อยอย่างไรนะคะในช่วงดังกล่าวก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงพื้นชะตาของชาวสิงห์แต่ละท่านด้วยนะเรียกว่าพื้นดวงของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะการทำนายนี้ก็เป็นการทำนายภาพรวมดวงดาวนะคะว่าโคจรย้ายไปส่งผลกับเรื่องใดเป็นหลักนะคะสำหรับชาวสิงห์ที่สนใจเรื่องเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์นะคะในรูปแบบการเล่าสู่กันฟังนะเรียกว่าเป็นความรู้ความบันเทิงแบบได้สาระนะคะตอนนี้ช่องก็เปิดรับสมาชิกนะคะโดยสิทธิประโยชน์นะคะก็คือได้คลิปเฉพาะสมาชิกนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องราวเกร็ดดวงดาวนะคะความรู้ต่างๆที่มาในรูปแบบการเล่าสู่กันฟังในรูปแบบของช่อง Hora59 นั่นเองนะคะได้สติกเกอร์ที่เป็นรูปแบบแตกต่างจากคนอื่นนะโดยเป็นระบบของ YouTube ก็มั่นใจในเรื่องความปลอดภัยได้นะคะด้วยราคาย่อมเยา 50 บาทเท่านั้นเองนะคะสามารถกดดูรายละเอียดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปนี้ได้นะคะกลับมาพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ